สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ โชคดีมีสุข กับช่องไอเดียมีโสภา วันนี้ได้รวมสุดยอด ห้า แหล่งที่มาของเลขเด็ดเลขดัง ที่ซื้อแล้วมักถูกรางวัลมาฝากกันค่ะ เริ่มจาก ได้เลขเด็ดจากการไปขอ เรามักจะไปขอเลขตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่เคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นวัด หรือพระอาจารย์ดังๆ รวมไปถึงศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ หรือไปขอเลขเด็ดจากต้นไม้แปลกๆ หรือสัตว์รูปร่างประหลาดนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่เลขเด็ดแหล่งที่สอง ได้เลขเด็ดจากทะเบียนรถ ป้ายทะเบียนรถที่นิยมนำมาซื้อเลขกัน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถคนดังๆ เช่น ทะเบียนรถนายก ทะเบียนรถออกใหม่ป้ายแดง หรือป้ายทะเบียนรถที่เกิดเหตุชนกันเป็นต้นค่ะ แหล่งเลขเด็ดที่สาม ได้จากเลขที่บ้าน หากมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นกับบ้านนั้นๆ เช่น ฝันเห็นบ้านหลังนั้น งูหรือตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน ให้นำเลขที่บ้านนั้นไปหาซื้อรางวัลได้เลยค่ะ มาถึงแหล่งเลขเด็ดที่สี่ ได้จากที่เด็กบอก เมื่อเราเจอเด็กที่กำลังหัดพูด เชื่อกันว่าเลขที่ได้มักจะถูกรางวัล เพราะเด็กเล็กๆที่กำลังพูดจะเป็นเด็กที่บริสุทธิ์ พูดแต่ความจริง แต่ขณะที่บอกเลข เด็กต้องอารมณ์ดีด้วย จะได้รับเลขเด็ดเลยทีเดียวค่ะ และแหล่งเลขเด็ดสุดท้าย ได้จากความฝัน ความฝันคือลางบอกเหตุที่หลายคนเชื่อกันเป็นอย่างมาก มีทั้งฝันดีฝันร้าย หรือฝันธรรมดาก็มีค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว หากวันนั้นฝันเห็นเลขเด็ดแล้วแล้วก็ ให้รีบหาซื้อไว้เลยค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัว หรือแม้แต่กระทั่งรางวัลที่หนึ่ง รอเราอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นเพียงแนวการหาเลขเด็ดๆ เพื่อให้เกิดโชคลาภสำหรับเรา และปัจจุบันนี้ แหล่งที่มาของเลขเด็ดๆ ก็มีมากมาย การได้รับโชครางวัล ก็ขึ้นอยู่กับแรงบุญแรงศรัทธาของแต่ละคนค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข รับรางวัลใหญ่กันทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ